นั่นแหละ
นอนนวดก็ต้องขยับ
อืม ที่แรกน่ะมัน
อยู่ใกล้บ้านเด้สิพาไปฉีดยาสองเข็มมิดซีรีเลย
มันมันปวดหมดเลยเออ ถ้าหู้สาเหตุแล้ว
โอ้ยสี่มันแล้ว
ถ้าหู้สาเหตุแล้วเฮาเฮ็ด
นะบ่สมมติอยู่ใกล้บ้านสันสันเอวลันคือกันสันยังย่างกับบ่ได้สันคานเอา
เออเบิ่งสันบ่เออเบิ่งสันบ่
สันคานเอา
อืม
อีหลี
บ่มัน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 แล้วแต่หมอเด้บางคนถือหมอนี่ปิดเดี่ยวเซาเลยเด้
เรียน จะเข้าไปอนามัยแล้วเนาะ
เออ ตะกี้พาไปไปคลินิกไปจะว่าจากคลินิกคนไปเซาเซาอนามัยเด้
อนามัย
เออ
ผู้ลางคนน่ะ
อนามัยอันผู้ละคนพัดอันไปที่อนามัยพระเสาไปคลินิกพระเสา
อืม
แม่น
นำบ้าน
บ่ต้องไปบ่ต้องไปอันหมอใหญ่ไปคิดไป
กินยาแก้ปวดหลัง
หมอเดียว
เพิ่นเพิ่
ก็ได้
อยู่บ้าน
นฉีดยาบ่หันมันยาคลายเส้นบ่หรือยาอิหยัง
ก็น่าจะฉีดยาคลายเส้นแล้วแม่
เด้
ก็ถามเนี่ย
ไปโรงพยาบาลราชพฤกษ์มาแล้วค่ะเมื่อกี้นี้
โอ้ย หมอทำไมมัน
อืม ยายหิวข้าวค่ะตอนนี้คนยายไปกินข้าวแล้ว อืม หลานเอิ้นเพิ่นเอิ้นยาย <laughs> หลานเพชรเอิ้นว่างั้น
ร้านเอิ้นได้
เข้าอุ่มแล้วเกิดยากเลย
มีได้เอา
เศร้าอุ้มแล้วหลานเอิ้นได้พุ่นว่า
เมื่อวานถึงมันตื่นตั้งตีสี่ผมเนี่ย
มีแบบมี
แล้วพอดีเห็นบ่ข้างหน้านะนั่นเห็นปะมันจะพอดีกับเพิ่นไปไทยพอดีงาม
หมอที่แรกว่าจะ
จะซื้อหมอ
เด้
ย้าย นี่นี่นี่พอแล้ว
โอ้มาแล้ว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  นี่มาแล้วเช้าช่วยโอ้ยเช้าช่วย
ปูหลาย อาปูปู อาปูปู อาปูปู
เอาที่รัดเอวสะโพกไว้ใช่ไหมคะแมนค่ะ
อาปูปูผมจะซื้อให้ครับ
นวดขาโต้ยแม่แตนแม่นค่ะเดี๋ยวกำลังสินวดให้เนี่ยค่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ให้ให้นอนหงายแล้วย้ายก็สินวดทั้งหน้าให้ พอนวดแล้วปุ๊บก็สินวด นวดฝ่าเท้าให้
อีปูห้องไปดังนะ ปูห้องท่านไปเสร็จละ
เป็นคือป่าเลย
เอาจับไว้จับจับจับไว้จับไว้
ปวดกล้ามเนื้ออักเสบ
ปล่อยหนึ่งสองสาม ไปไป หยุดปวดห้องแค่
ขอเป็นวันที่เจ็ดได้เลยบ่
ฮะ
ว่าอยู่ว่า
ขอถามไปเป็นวันที่เจ็ด
ได้บ่ ลูกได้บ่สักคนนอนหงายเลยลูก นอนหงายเลย
ฉีดยาแก้ปวด
อืมฉีดแล้วค่ะ
ฉีดแล้วแต่แบบ
ฉีดมาแล้ว
ก็ไม่แรง
เอ๊ะ
ไม่หมายถึงว่ามันก็
มันมันหลังจากฉีดมาแล้วมันดี
มันมันดีตรงที่ว่ามันไม่ปวดเหมือนเดิมแต่ว่ามันก็ไม่รู้สึกว่ามันคลายอย่างเงี้ย
เออ มันต้องเจอหมอคลินิก ปั๊บเลย
อยู่สารคามหนึ่งหมอ
อะไรนะ ไปไหน
เดี๋ยวแม่พาไป เพื่อนเนี่ย
แม่คนแม่คนแต่ละคำค่ะ
สารคาม
อันบอกว่าอันบอกว่าไกลน่ะอันแบบว่าให้เจ้าตั้งน่ะ ที่ตอนอาดยางบ่ได้นะ คือศรีสะเกษที่มีหนูอยากไปนะ
โอ้
โอ้ย
เข็มเดียวเข็มเดียวออกมาแบบตรงเลย
คักก็เจ้าอีกอันนี้น้องบัวลำพู
อ่า
แล้วมันรู้ว่าไหน
บ้านสันตัว
ขอบคุณค่ะ
มาดูชิมาดูชิหอมแก้มหน่อยหอมแก้ม
สองเข็มเต้าเลย
อะไรลูกอะไรอะไรอะไร
หน่อย
บ้านน้องแต่
โอ้บ้านน้องแต่ บ้านเจ้าบ้านน้องหวายติ
บ้านคนอยู่บ้านโคก
อะไรลูก จับจับโทรศัพท์ยาแม่โทรศัพท์แม่
ค่ะ
บ้านเราอุดม
นอนหงายนะคะลูก
ถ้าคุณจีเดินบ่
ผมพาน
ผ่านบ่
อืม ขอพลังสูง
ขอน้ำสูง
ปิดประตู
ปิดประตูด้วยค่ะ
มันยังเห็นเสียเขียวเลยจะ
เล่นยังนะ
ฮะ
ว่าไม่เนี่ยเหรอวะ
ไม่บอดอนแม่ไปแม่ไปแม่
เล่นนะคะ
ไม่แน่นั่น
โนโนโนไว้น่ากลัวเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้
นอดนอดหน้าขาให้ โอเคนะคะพี่น้อง
ต้องเปิดแอร์ต้องเปิดพัดลม
ฮะ
สักอย่าง
<laughs> ถือยาแล้วถือยาเราเย็น ถือยาเราเย็น ปิดพัดลมให้นะ
ช่วง ยังต้องปิดพัดลมอยู่มันติด
ปิดแล้วปิดแล้ว โอเคนะคะเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะคะโอ้ยใครทำอะไรนั่น ใครทำอะไรน่ะใครขโมยอะไรของแม่นั่น ฮะ มีใครขโมยอะไรของแม่นั่นดูซินั่นยายจวง นั่นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ใครขโมยอะไร
นั่นน่ะดังแต๊บๆอยู่น่ะ
ทำอะไรคะ จะไปซื้ออย่าง อุ้ยไปซื้ออย่างอะไรทุกคนเลยไปซื้ออย่างทุกคนเลย
อ่ะ
ใครเลยเอาเอามาอีก
มีใครขโมยอ่ะ
เอามาอีกเอามาอีกแล้ว
หืม ใครขโมยตังค์แม่เนาะเนี่ยเนาะ
โอ้ยบ่เอายาบ่เอาเอา
อืม
เอาไว้ใส่กระเป๋า
เปิดเอ้ย
เอาไว้ที่เดิม
เอ้ยเอา
ไว้ที่เดิมเร็ว
ไอ้หล่ะคือเฮ็ดเป็นเอ้า
ที่เดิม
ไอ้หล่ะคือเฮ็ดเป็น ไอ้หล่ะเฮ็ดเป็นตัวนี้ไหมเอ้ย
นวดนวด
จกเอาเงินกับเป็นติเพชร
อืม มาจกเอาเงินนี่ หมาน้อย หมาน้อยนี่ หมาน้อยนี่ โอเคนะคะสวัสดีค่ะ